เมนูต้มยำปลากระป๋องค่ะ ส่วนประกอบดังรูปเลยค่ะใส่มะม่วงเปรี้ยวหอม
หอม
ตะไคร้ ข่า เดือดแล้วใส่ปลากระป๋องลงไปนะคะ ชิมรสตามชอบ ออกเปรี้ยวนำนะคะ
มะเขือเทศ
เค็มปลาแล่มปลาแล่ม เราจะไม่ใส่เกลือเพิ่มนะคะ
ซีอิ๊วขาว
ใช้ซีอิ๊วอย่างเดียวค่ะ ลดโซเดียมนะคะ ใส่ใบมะกรูดค่ะ ผักชีใบเลื่อย
ผักชีใบเลื่อย
รอเดือดนะคะ
พริกแดงจินดา
ใส่พริกค่ะ เพื่อความแซ่บ ชิมรสตามชอบ เปรี้ยวนำ เค็มปลาแล่มปลาแล่มนะคะ ไม่ใส่น้ำตาลค่ะไม่มีความหวานค่ะ
ผักชีใบเลื่อย ปิดแก๊ส
เมนูที่2ผัดผักรวมมิตรนะคะ
ผักรวมมิตรมีไฟเบอร์สูง ป้องกันท้องผูก มีวิตามิน A วิตามิน ซี วิตามิน E ในน้ำมันนะคะ วิตามินซีในมะเขือเทศ ทำให้ผิวพรรณสวยค่ะ มะเขือเทศมีวิตามินซี วิตามินเอ ซีอิ๊วขาว 2 ช้อนชาค่ะ ปลา 1 ช้อนชาค่ะ น้ำตาลครึ่งช้อนชาค่ะ อันนี้ชิมแล้วนะคะ รสชาติดี อร่อย หอมซีอิ๊วนะคะ ลำดับสุดท้ายค่ะ เราปิดแก๊สแล้วก็ใส่พริกไทยป่นไปเล็กน้อยจะทำให้รสชาติของผัดผักของเราหอมมากยิ่งขึ้นนะคะ เวลาทานแล้วเนี่ยได้กลิ่นหอมของพริกไทยด้วยนะคะ พริกไทยช่วยลดคอเลสเตอรอลนะคะ